ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
<laughs> นะ เออมติปปชมีมติเอกฉันท์ในการสอบนะครับปมคลิปเสียงหลุดฮุนเซน <laughs> ข่าวดีข่าวดีเอาเฮนะครับเฮ นะ เอ้ย อุ๊งอิ๊งเอ้ย คลิปแรกผ่านไป คลิปสองคลิปสามค่อยๆผ่านไปนะครับเดี๋ยวมีอีกหลายคลิปไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวปปช ยังไม่ทันได้สอบหรอกอุ๊งอิ๊งก็ไม่อยู่ให้ให้สอบแล้วแหละ ดูทรงดูท่าแล้วน่าจะอยู่ไม่รอด นะดูรอดรอดผ่านพ้นเดือนนี้ไปนี่ถือว่าเก่งมาก นะ เออถ้ารอดผ่านเดือนนี้ไปได้กว่าจะผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนี่โอ้ยยากลำบากแสนเข็ญอุ๊งอิ๊ง นะครับ เออเวรกรรมนะ เวรกรรมของไอ้ตระกูลนี้นะครับเวรกรรมของทักษิณ มีวิบากกรรมเยอะแยะ นะ เออ เดี๋ยวคิดว่าไม่น่าจะมีแผ่นดินอยู่อ่ะอุ๊งอิ๊งอ่ะนะครับคิดว่าน่าจะไป อยู่ดูไบกับอาปูมันนั่นแหละ ทำกรรมทำเวรกับประเทศนี้ไว้เยอะ นะ น่าจะอยู่ไม่เป็นสุขอ่ะ <laughs> พ่อแม่รังแกฉันแท้ๆนะ ส่งลูกสาวมาเป็นนายก เออมันจะส่งใครมาเป็นนายกอีกวะลูกหลานตระกูลมันนะ เออ เอาคนไม่รู้ภาษีภาษาเอาคนไม่รู้เรื่องรู้ราวมาเป็นนายกนะครับ สภาพเนี่ยหมดสภาพแล้วองค์นี้ นะ ไม่เหลือสภาพแล้ว ความเป็นผู้นำไม่มีแล้ว นะหมดสง่าราศี นะครับ เออรออย่างเดียวรอวันที่จะติดคุก นะ นี่แหละนะเอาคนไม่รู้ภาษีภาษามาเป็นนายกมันก็อย่างนี้แหละ นะครับไม่รู้เลยค่ะว่าเขาจะอัดคลิปก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยค่ะ เออ นะ โอ้โห น่าสงสารอุ๊งอิ๊งนะกำลังอะไรลูกกำลังโตด้วย นะครับเนี่ยตามรออีปู แบบ นะ อาปูก็อย่างเงี้ยแหละมาเป็นนายกตอนที่แบบลูกกำลังน้อยๆนะลูกก็ประมาณสิบขวบใช่ไหม เออตอนนี้ลูกโตเป็นหนุ่มแหละ อืม นะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงจะได้หนีต่างประเทศจนลูกโตเป็นหนุ่มอ่ะนะ เออ เนี่ย พ่อพ่อแม่รังแกฉันนะครับอยู่ดีไม่ว่าดีนะหาเรื่องใส่ตัว เออ นะโทษประหารเลยนะนะเออ กบฏเลยนะนะ นะครับทหารอยู่ฝ่ายตรงข้ามเรานะท่านแม่ทัพพูดเอาเท่ ชัดเจน นะครับ ชัดเจนสุดๆนะ เออ นะข้อหากบฏโทษประหารชีวิต โอ้ยน่าสงสาร นะครับ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ